ก็มีไก่สองโต มีข่า มีตะไคร้ มีฮากหอมป้อม มีบักเด่น มีหอมแดง มีใบบักกูด มีบักขามเปียก แล้วก็มีพริกสด อันนี้ก็มีเกลือ มีน้ำปลา อันนี้ซอสปรุงรส อันดับแรกเฮาใส่เกลือลงไปก่อน 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ต่อไปเฮาก็ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ 2 ขีด หั่นเป็นท่อน แล้วก็ข่า 2 ขีด หั่นเป็นแว่น ฮากหอมป้อม ตนลงไปในหม้อ เพื่อความหอมกลมกล่อม หอมแดง เติมลงไป ปรุงน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ มีซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้เครื่องปรุงส่วนผสม มีเกลือ มีรสดี อันนี้รวมกันแล้ว 2 ช้อนโต๊ะ รอให้มันจักเบิดเดิง เฮาก็มาคนหม้อจ้ะ อันนี้มะขามเปียกครึ่งขีด เฮาย้านมันเปรี้ยวบ่เปรี้ยว เฮาจะค่อยปรุงใหม่นะคะ ได้ที่ปุ๊บ เฮาก็ต้องเอาไก่ใส่ เก่อบ้านนี้ต้องสับเป็นต่อนจังซี่ เฮาก็มาใส่ลงในหม้อ เฮาบ่ต้องไปคนมัน ใส่ลงในหม้อ บ่ต้องไปคน ปล่อยให้น้ำมันเดือด ใส่บักเด่นลงไป อันนี้ใบบักกูดเนี่ย เขาฮ้องใบบักกูด ใบบักกูดบ้านเฮาใส่ต้มไก่ ให้มันหอม เสร็จแล้วเฮาก็ใส่บักพริกสด แต่ว่าพริกแห้งนี้เฮาเติมให้มันเป็นสีสัน เป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว รอหม้อเดือด แล้วก็มันจะมีอันนี้ไว้ใส่สุดท้าย คือหอมป้อม แล้วกับผักอีตู่บ้านเฮา เพราะว่าเฮาใส่ตอนนี้บ่ได้ ผักมันจะสุก มันก็จะบ่ได้รสชาติ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือต้มไก่บ้าน รอให้สักประมาณ 15 นาทีก็ได้ที่ แล้วเฮาก็ซิมมึง คันมันได้เฮาก็ยกออกมา เฮาก็ตักใส่ถ้วย อันนี้ก็จะมีแจ่วส้ม กินคู่กันกับต้มไก่ ก็จะประมาณนี้ มาจ้า ต้มเก่อบ้านเฮาสุกแล้วเด้อค่ะ หอมบ่ หอมกำลังซิม เฮาก็มาตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วเฮาก็จะเติมหอม หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเด้อ จะตักให้มัน อันนี้มาแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้ ต้มเก่อแล้วเฮาก็มาเติมต้นหอมกับหอมป้อม มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ผักอีตู่
ภาษาไทยคืออะไรครับ
ผักแมงลักบ้านเฮาฮ้องผักอีตู่ กินคู่กันกับแจ่วส้ม มันจะอยู่แบบนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้แจ่วส้ม มีบักเด่น มีพริกสด มีหอมแดง เฮาไปคั่วให้มันสุก แล้วเฮาก็มาปรุงรส แล้วเฮาก็ปรุง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ กินกับข้าวเหนียว แซ่บบักคัก